คุณวิรัตน์วรศสิรินครับ
ขอบคุณท่านประธานที่เคารพวิรัต วรศรินท่านประธานครับเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมาผมได้นำเรื่องเดือดร้อนของชาวบ้านบ้านโพนทรายอำเภอเมืองมุกดาหาร ที่ได้ร้องเรียนผ่านร้อยตำรวจตรีสุเทียนทองโสมหัวหน้าสาขา พรรคเสรีรวมไทยมุกดาหารเขตหนึ่งเกี่ยวกับกรณีชาวบ้านได้โอนกรรมสิทธิ์ที่ดินที่ถูกเวนคืนโอนให้กับกรมทางหลวงตั้งแต่เมษายนปีที่ผ่านมาเนี่ยจนบัดนี้ก็ยังไม่ได้เงิน ครบตามจำนวนที่เวนคืนไปยังคงค้างอีกรายละประมาณ รายละยี่สิบร้อยละยี่สิบห้าดังนั้นในวันนั้นผมจึงได้นำเรียนหารือท่านประธานไปยังกรมทางหลวงชนบทขอให้จ่ายเงินส่วนที่เหลือให้ครบถ้วนตามสัญญาด้วยแต่จนบัดนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้าท่านประธานชาวบ้านได้พยายามโทรหาแต่ก็เงียบไม่ได้รับสายขอภาพที่หนึ่งนะครับ ท่านประธานครับ ขอภาพที่หนึ่งเลยฮะ ก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นผอ.เรืองเดชหรือว่าเลขาหน้าห้องนั้นนี่ที่เขียนมาหาผมนะครับ ก็โทรไปก็ยังรับสายแต่พอสองอาทิตย์ที่หน่วยงานต่างๆจะให้คำตอบแต่ก็ไม่ให้คำตอบโทรไปก็ไม่รับสายแล้วจากนั้นนะครับก็ตามไลน์ที่เขียนมาชาวบ้านท่านประธานครับชาวบ้านไม่ได้ร่ำรวยไม่มีเงินทองทุกคนมีหนี้สินที่จะต้องหาที่อยู่อาศัยใหม่นะครับจำเป็นจะต้องใช้เงินจึงติดต่อหาผมให้ผมช่วยโทรไปเร่งรัดให้หน่อยผมโทรไปก็บอกว่าประชุมครับจะโทรกลับครับโทรอีกครั้งบอกว่าสัมมนาอยู่ครับไม่ว่างครับคราวนี้โทรไปอีกทีก็บอกไม่รับสายแล้วครับท่านประธานครับขอภาพต่อไปเลยครับภาพที่สองนะฮะ ครับ อ่าแล้วก็มีไลน์ไปหาที่ชาวบ้านนะครับเมื่อวานผอ.เรืองเดชโทรกลับมาหาหนูว่าตอนหกโมงเย็นบอกหนูว่าให้รอเปลี่ยนแปลงงบจากนครศรีธรรมราชมาให้ มุกดาหารรออีกสามสิบวันท่านประธานมันมีเรื่องแปลกๆอย่างนี้ด้วยนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามแม้จะไม่รับสายผมก็แจ้งชาวบ้านไปนะครับว่าจะแปลงงบจากนครศรีมาให้ก็คิดว่าน่าจะมีการทุจริตนะฮะถึงจะต้องกลายเป็นเรื่องอย่างนี้นะครับท่านประธานครับจึงนำเรียนหารือท่านประธานอีกครั้งหนึ่งไปยังท่านนายกรัฐมนตรีที่ไม่ทุจริตนะครับแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและอธิบดีกรมทางหลวงช่วยจ่ายเงินชาวบ้านด้วยครับกราบพระคุณท่านประธานครับ
ครับ